สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นคู่เอกนะครับระหว่างทีมสโมสร เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมที่กำลังจะเป็นว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับกับทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดในเกาะอังกฤษเช่นเดียวกันครับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับถ้า สโมสรแมนซิตี้ชนะก็จะ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีนะครับ ซึ่งคู่นี้รายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านฟังว่าแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่น่าจดจำนะครับ ซึ่งทำให้เป็นฝันร้ายของแมนซิตี้คืนนี้นะครับ การพบกันระหว่างเป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างแมนซิตี้กับเชลซีนะครับ เมื่อคืนนะครับของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลากับ กุนซือโทมัสทูเคิลของ อ่าเชลซีนะครับ ปรากฏว่าผลสกอร์คู่นี้จบลงในที่ สโมสรเชลซีนะครับพลิกเอาชนะสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งซึ่งทำให้แมนซิตี้ต้องหยุดชะงักชะลอการ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ โอ้โหถือว่าเป็น ปัญหาหนักมากเลยนะครับโอ้โห ถึงแม้ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีม แมนซิตี้จะนำก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเขาเรียกว่ากุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับจัดนักเตะถือว่าครบครันนะครับไม่กลัวการอ่าเขาเรียกว่า ไม่กลัวการ กรอบของนักเตะนะครับนำผู้รักษาประตูคือเอดิซอนนะครับรูเบนดีอาสลาอ่าแล้วก็อ่าพวกลาปอนเต้นะครับนาธานอาเก้เจากาเซโลนะครับ กองกลางคือพวกราฮิมสเตอร์ลิงกุนอากิเลโลนะครับฟูรานโตเลสแล้วก็กาเบรียลเจซุสเป็น ตัวนำครับส่วนทีมเชลซีของกุนซือโทมัสทูเคิลเมื่อคืนนะครับคือ ก็จัดหนักเช่นกันคือเป็นเมนดี้นะครับอัสปิโกต้ากัปตันทีมคริสเตนเซนโรดิเกิลนะครับลิสเจมนะครับกงเต้นะครับ แล้วก็รูเบนลิตเติ้ลช็อกนะครับแล้วก็ อ่า เบนชิเวลนะครับฮา ฮาคิมซีเยกนะครับผู้ลิซิสติโมแวนเนอร์ครับถือว่ามาจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการที่ว่า ก่อนจบเวลาครึ่งแรกนะครับ ทีม แมนซิตี้นะครับได้ประตูขึ้นนำจากกาเบรียลอ่าขอโทษทีครับจากราฮิมสเตอร์ลิง แล้วมันมีดราม่าท้ายเกมอยู่ด้วยว่ากุนอาโกเรโล โอ้โหในท้ายเกมครับได้ จุดโทษแต่กุนอาโกเรโลครับโชว์ความในชั้นยิงแบบปาเต็งก้าครับ โอ้โหแต่เป็นถือว่าเป็นฝันร้ายของกุนเหมือนกันครับที่เมนดี้ไม่พุ่งนะครับแล้วก็ตะคุบบอลได้โอ้โหทำให้จบครึ่งแรก สโมสรแมนซิตี้นำ หนึ่งศูนย์ ถ้านำ สองศูนย์ เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับแมนซิตี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เชลซีอาจจะไม่ชนะแมตช์นี้ด้วย แล้วก็จังหวะที่ หกสิบสาม นะครับครึ่งหลังนะครับเป็นเชลซีนะครับมาตีเสมอได้จากหนึ่งประตูหนึ่งจังหวะที่แอสปิโกตาจ่ายให้ฮาคิมชีเยกนะครับยิงเข้าไปนะครับเสียบเสานะครับทำให้หนึ่งประตูต่อหนึ่งคือซีเยกนะครับเขาเป็นคนทำประตูที่รอบฟุตบอลรอบรอง เอฟ เอ ครับที่เอาชนะแมนซิตี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทว่านะครับสุดท้ายในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ใกล้จะหมดเวลานะครับก็เป็นที่จังหวะที่แวนเนอร์จ่ายบอลย้อนกลับมาทำให้มาร์กอสอลองโซครับยิงด้านขวาแล้วก็บอลก็ปิ้นเข้าประตูไปเลยครับ จบเกมนะครับทำให้สโมสร เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ในบ้านของตัวเองนะครับโอ้โห อดที่จะ เขาเรียกว่าอดที่จะเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการกับ อ่าพรีเมียร์ลีกครับครับในบ้านตัวเองนะครับโดยมาสรุปนะครับตอนนี้ครับแมนซิตี้แข่งสามสิบห้านะครับมีแปดสิบแต้มนะครับ ตามอ่านำจากนำรองจากฝูงอย่างแมนยูอยู่ที่ สิบสามแต้มครับแต่แมนยูแข่งน้อยกว่า สองนัดนะครับส่วนเชลซีครับขึ้นมาอยู่ที่สามนะครับมีหกสิบสี่แต้มครับ นำเลสเตอร์อันดับที่สี่อยู่หนึ่งแต้มแล้วก็นำเวสต์แฮมอยู่ที่ อ่าสี่อ่าหกแต้มเหมือนกันนะครับโอ้โหทำให้เกมคู่นี้เป็นเกมที่มันพอสมควรแล้วก็มันมากนะครับ สำหรับนี้ เป็นหรือว่าถือว่าเป็นการโหมลงที่เป็นมีความสุขความมันเป็นอย่างมากนะครับก่อนที่ จะชิงกันที่อิสตันบูลนะครับโอ้โหซึ่งคู่นี้ทำให้ เป็นการเสียขวัญของสโมสรแมนซิตี้เป็นอย่างมากนะครับ ถือว่าหนักเอาการพอสมควรครับสำหรับทีมสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ คือแมนซิตี้ครับแต่ตอนนี้ครับทำไงก็ได้ครับเหลืออีกประมาณอีกสามนัดขอให้ชนะหนึ่งในสามก็จะทำการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีโดยตามทฤษฎีเนี่ย ถือว่าแมนยูอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการแซงแมนซิตี้แต่แมนซิตี้ ถ้าตามทางปฏิบัติถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่แมนยูจะ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้ขอแค่เพียงแค่สามแต้มจากสามเกมนี้นะครับโอ้โหถือว่ามัน เป็นเกมที่ มันพอสมควรนะครับแล้วก็คู่คู่นี้นะครับจะไป rematch กันอีกทีในวันที่สามสิบนะครับไปชิงที่อิสตันบูลนะครับอิสตันบูลครับที่ประเทศตุรกีนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้จะต้องมากับ replay rematch อีกครั้ง ใครจะเป็นผู้ชนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเร็วผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับใน อี พี ครั้งหน้านะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางคือมี Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับ เอฟ ซี ของเราหรือว่าคนที่เข้ามาดูช่องนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดคอมเมนต์ให้รัวๆนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง Subscribe ช่วยให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและสามารถวิเคราะห์ฟุตบอลรีวิวฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม